สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์ครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่สวนสาขากรครับบ้านคลองภูบนตำบลห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับผู้ที่ดูแลเขาบอกว่าเขานั้นนะครับใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่ตอนที่ต้นเขามีอายุสองปีกว่าๆและปัจจุบันนี้อายุสี่ปีเจ็ดเดือนเธอบอกว่ามีสองร้อยต้นแล้วก็สอนเป็นครั้งแรกโอ้โหทุเรียนพันหมอนทองเธอเธอใช้สูตรใหม่ปรากฏว่าโอ้โหทั้งดอกทั้งใบแล้วก็ลูกผลที่เห็นชื่นใจจริงๆเป็นอย่างไรมาพบกับผู้ดูแลสวนสาขากรแห่งนี้และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
ผู้ที่ดูแลสวนสาขากรช่วยบอกนามบอกชื่อด้วยครับ
ชื่อบุงาหิรันลักษ์จ้ะชื่อกุ้งจ้ะ
ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่กุ้งนะครับ ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับผมธนาดีการป๋าแหลมครับ
โอ้โหดูมันมั่นอกมั่นใจยืดอกซะอย่างนี้ครับทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
อ่าเพราะว่ามันอยู่ในสายตาของเราตลอดเขาใช้ตลอด โดยที่เขาไม่ได้ไปใช้ตัวอื่นเลยเพราะเรารู้เพราะว่าการสั่งซื้อมันเป็นล็อตๆเราเข้าใจ
ครับ
เรามั่นใจไง
อ๋อครับสิ่งที่ท่านที่ปรึกษานำมาตรงนี้ก็เพราะว่าสวนแห่งนี้เนี่ยเขามีสวนหลากหลายสายพันธุ์มาก
ครับมีหลากหลายรุ่นหลายหลายเวอร์ชั่น
อ๋อครับ
มีตั้งแต่แก่งอมกลางกลางสาวรุ่นเยอะแต่ทุกอย่างมาที่เดียวกันหมดเลยคือออกพร้อมกัน
โอ้ดังนั้นผมขออนุญาตวันนี้ผมจะขออนุญาตเจาะเฉพาะส่วนของที่เรียกว่าสอนเป็น อายุสี่ปีเจ็ดเดือน
ครับผม
นะครับผมขออนุญาตถามพี่กุ้งกันแล้วกันครับพี่กุ้งครับที่พี่กุ้งดูแลอยู่นะตอนที่เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับหรือสามเกลอเราเนี่ยพี่กุ้งเอามาใช้ตอนมันอายุกี่ปีครับทุเรียนตอนนั้นนะครับ
ประมาณสักสองปีเศษๆมั้งทุเรียนได้ประมาณสองปีเศษๆแล้วมาใช่
ตอนนั้นมาใช้แล้วเราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
เออทุเรียนน่ะมันมันจะเหลืองไม่ค่อยแตกใบอ่อนพอมาใช้ทุเรียนมันก็ใบมันก็ไม่เหลืองมันก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไร
แล้วตอนนี้พอมาเจอนวัตกรรมที่เรียกกันว่าสูตรใหม่เรามาใช้ตอนไหนครับ
ก็พอใบมันได้สองสามใบแล้วก็มามาฉีดลำต้นฉีดอะไรเนี่ยแล้วก็เถาคล้ายๆก็ฉีดให้มันนั่นกระตุ้นเปิดตาดอกน้ำก็ออกให้
ใช้ไปกี่ครั้งครับ
ประมาณสาม
สามครั้ง
จ้ะ
ห่างกันครั้งละกี่วันครับ
ประมาณอาทิตย์ที่ที่โทนนึงจ้ะ
อ๋อนี่ก็ใช้มาเกือบเดือนแล้วถูกไหมครับ
จ้ะ
แล้วสิ่งที่เราเห็นแตกต่างชัดเจนเลยเนี่ยมันคืออะไรครับจากที่เริ่มเป็นสอนเป็นใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่จ้ะแล้วก็มันก็เริ่มปีออกตาดอกที่ก็ออกดีอ่ะ
ในทุเรียนอายุเท่าเขาเนี่ยขณะนี้อายุทุเรียนเขาเท่าไหร่แล้วครับ
นี่สี่ปีเจ็ดเดือนไง
สี่ปีเจ็ดเดือนนะครับตอนที่เขาเริ่มต้นเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่จะออกดอก
ใช่จ้ะ
ตอนที่เป็นดอกมันเป็นยังไง
ก็เป็นดอกก็เราก็มีนั่นเราฉีดนี่แต่เรางดน้ำไงไม่ให้ให้ในน้ำแบบว่าคล้ายๆก็ทำให้เหรียญโศกใช่ป่ะจะฉีดเวอร์แพน ประมาณชีวแพนพอบันโซกปุ๊บมันเป็นตาออกตาดอกปุ๊บแล้วก็ค่อยๆทยอยลดน้ำแต่ว่าลดในวงแคบวงโคน
เรางดน้ำเพื่อให้ต้นมันโศกก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ฉีดเนี่ยทั้งใบทั้งต้นเนี่ยฉีดเบอร์แผ่นพอทุเรียนมันใกล้จะมีลูกเนี่ยเราก็งดน้ำไงพอทุเรียนมันโศกนั่นได้เต็มทีแล้วก็ลดบริเวณรอบๆโคนไม่ให้กระจาย
อืม อ๋อแล้วเราก็ใช้เวอร์แพนเนี่ยฉีดรอบต้นด้วย
ฉีดโคนด้วยจ้ะ
ฉีดโคนด้วยนะครับ
ฉีดโคนฉีดต้น
ในฐานะที่พี่กุ้งเนี่ยเป็นนักดูแลสวนทุเรียนมืออาชีพว่างั้นเถอะนะครับถ้าเราเห็นว่าการสอนเป็นของทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้ลูกกันตอนอายุกี่ปีครับ
สี่ปีห้าปีนี่ก็ก็เริ่มจะให้หัดมีลูกแล้ว
หัดมีลูกแล้วนะ
จ้ะ
ถ้าเราโดยสายตาของเราที่เราคุ้นเคยกับการที่ทุเรียนหัดมีลูกเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมที่ว่ามันออกน้อยออกมากยังไงกับที่เราเคยเห็นทั่วๆไป
ไม่เคยเห็นนะเพราะว่าทำทุเรียนมาก็ยังไม่เคยเห็นมันออกพิษ
ผิดปกติอย่างนี้ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นผิดปกติใช่ไหมครับ
เพราะว่าจากไงเห็นมาแต่ว่าสวนอื่นนะก็ไม่รู้นะแต่ที่เราผ่านมาก็ไม่ยังไม่เห็นเหมือนสวนที่ว่าที่ทำอยู่ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกนะทุเรียนสาวไม่ค่อยออกออกน้อยมากแต่ว่าไปดูขี่รถผ่านไปจะมองทุกสวนเลยแปลกมันไม่ค่อยออกอ่ะ
ก็ถือว่าความผิดปกตินี้เป็นที่ชื่นใจ
เป็นผลที่พอใจอยู่
พอใจนะ
จ้ะ
ความพอใจของเราก็คือว่าเราเห็นแล้วว่าสวนอื่นนั้นน่ะของเราเท่ากันสี่ปีกว่าๆเหมือนกันถูกไหมครับสี่ปีห้าปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าหัดมีลูก
จ้ะ
แต่ของเราเนี่ยหัดมีลูกครั้งแรกก็เรียกว่าอยากจะมีลูกเยอะเลยนะครับ <laughs> มีมาเป็นขบวนเลยนะครับดังนั้นถ้าพี่กุ้งครับพี่กุ้งมองว่าถ้าเราใช้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยพี่กุ้งก็คงเคยใช้สารที่เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆมากมายอันนี้เราใช้หญิงเกษตรด้วยหรือเปล่าครับ
เนี่ยก็ใช่ไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่ไม่เคยที่จะทิ้งเลยใช้ตลอดเพราะฉีดต้นฉีดโคนฉีดใบจะฉีดดินแล้วแต่ตัวนี้จะไม่เคยผ่าฉีดตลอด
นี่ถือว่าเป็นยืนพื้น
ยืนพืชเลย
และสารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรอะ
เอามาใช้อยู่หมดแล้วเนี่ยเอามาใช้ตั้งหลายรอบแล้ว
หลายตัน หลายรอบแล้วนะมันช่วยกันยังไงบ้างครับ
ก็ทุเรียนก็ดีแตกใบอ่อนดีแต่ว่ายังไงตอนนี้ยังใช้ตอนนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นลูกไง
ช่วงเป็นลูกนี่เลยห่างไปหน่อยนึง
ห่างเพราะว่าพอเราทำพอเก็บผลผลิตเสร็จเนี่ยเราก็ต้องใช้ต่อไง
อ๋อก็หมายความว่าตอนนี้เราก็จะใช้เฉพาะคู่หูถูกไหมครับ
จ้ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับหลังจากปรับปรุงเอาผลผลิตออกไปแล้วจะใช้ทางดินร่วมด้วย
ใช่จ้ะ
เอาล่ะครับรู้แล้วว่าความผิดปกตินี้เป็นความผิดปกติที่ประทับใจพี่กุ้งครับในฐานะที่เราทำด้านการดูแลสวนเนี่ยถ้าต้นทุนโดยทั่วไปเนี่ยพี่กุ้งเมื่อก่อนคงเคยจะใช้พวกเคมีอะไรมากมายถูกไหมครับ
จ้ะ
เราผ่านตรงนั้นมาแล้วมาใช้ในกลุ่มอินทรีย์อย่างเนี้ยพี่กุ้งคิดว่ายังไงครับ
มันก็ดีนะก็บอกไม่ถูก
คำว่าดีนี่หมายความว่าดีด้านไหนครับเช่น
<laughs> มันไม่ เอา
ดีในเรื่องต้นทุน มันเป็นอย่างไรบ้าง
มันดีทั้งต้นทุนแล้วก็ทั้งผลผลิตทั้งอะไรเนี่ยมันจะดีเพราะว่ามันมันมันคือว่าที่ใช้มามันทุเรียนมันไม่ไม่เป็นไม่เคยเป็นแบบนี้นี่มันทุเรียนใบเขียวใบมันจะไม่นานไม่อะไรไงใครเข้ามามาก็รู้ไม่ทุเรียนมันโทรมนะพอเนี่ยมาใช้ตัวนี้ทุเรียนไม่โทรม
ก็เรียกว่าเป็นคำพูดจากผู้ที่
ใช่ใช่คนที่เข้ามาก็ว่าทำไมเดี๋ยวดูแลสวนไหนถึงขนาดนี้เป็นแบบนี้จริงๆ
ครับผม
ครับ
เรื่องนี้เรื่องจริง
อันนี้ก็ถือว่ามีผู้อื่นมาการันตีพี่กุ้งด้วยและพี่กุ้งเองซึ่งเคยดูแลมาหลายสวนก็การันตีด้วยความรู้สึกที่เราเห็นมามากมายถูกไหมครับ
อ่า
เนี่ยเข้ามานี้เราไม่ได้กลิ่นด้านเคมงเคมีเลยนะครับใช้อินทรีย์โดยเฉพาะเลย
เนี่ยใช่เนี่ยเน้นตัวนี้ตัวหลัก
ตัวนี้หลักเลยนะครับ
อ่า
แล้วมันใช้ง่ายไหมครับ
เวลาฉีดมันก็ไม่ยากนะมันก็ผสมกวนน้ำแล้วก็ใส่ถังก็ง่ายไม่มีปัญหา
ละลายไว
เรียกว่าฉีดทุกครั้งต้องใส่ทุกครั้ง
อะไรไว้ ใส่ทุกครั้งเลยสอง
ไม่เลยไม่เคยมีเลยว่าไม่ใส่ต้องใส่
ฉีดหนอนเนื้ออะไรขึ้นตอนตัวนี้ก็ใส่ด้วย
แล้วเราฉีดหนอนนี่ตัวนี้ก็ใส่พร้อมกันได้เลย
ใส่พร้อมกันได้เลยไม่มีปัญหาเขาก็ลูกอ่ะใครก็ว่าลูกมันแดงปีนน่ะทำทุเรียนลูกไอ้แดงแดงพอไม่ใช่ตัวนี้น้ำเขียวเห็นลูกทุเรียนกันชอบใจทุเรียนลูกสวยสวยน้ำเขียวแล้วก็จะไม่ร่วงไม่ล้นง่ายเราทำคือลูกดี
ขั่วใหญ่ขยายลูก
เออ เออ
อ่าแล้วก็ขั่วเหนียวด้วย
คน
แต่ไม่ไม่ใช่เหลือแต่ขั่วนะลูกอยู่ด้วย
ไม่ ลูกเยอะ
อ่า
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
อ่า
นี่คือความสุขของเกษตรกรที่เป็นผู้ดูแลสวนแล้วก็ผู้ที่คลุกคลีนะครับเรียกกันว่าดูแลทุกอย่างทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งการดูแลรักษาความสวยสดงดงามของพื้นที่แล้วก็ต้นไม้พี่กุ้งครับถ้าเราจะมีโอกาสจะบอกเพื่อนพ้องที่เป็นนักดูแลสวนแบบเราที่ไปดูแลให้หลายๆสวนเราจะบอกเขายังไงครับในการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันเกิดความภูมิใจความผิดปกติที่เป็นความภูมิใจของเราอย่างนี้ครับเรียนเชิญครับ
เขาเคยบอกเขาเหมือนกันนะกว่ากว่ามากองก็เป็นบอกมันมาใช่ตัวนี้ดูแล้วเราก็ทุเรียนจะดีก็บอกก็ต่อต่อเขานั่นแหละยังที่ว่าเนี่ยเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะเก่งนะแต่เราพอทำมาแล้วมันรู้ไงก็เลยบอกเขาว่าลองมาใช้ตัวนี้ดู
ครับผม
มันดีนะเพราะว่าทุเรียนอะลองมันใบมันไม่เป็นไงเคี้ยวไม่อะไรลูกดีอะไรดีดอกดี
โอ้โหท่านที่เคารพครับนั่นคือพลังใจที่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ดูแลสวนทุเรียนได้รับคำยืนยันนะครับบอกว่าสิ่งที่คำยืนยันนี้เป็นคำยืนยันที่เรียกว่ามาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องที่เป็นผู้ดูแลสวนทั่วไปแล้วก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ในฐานะที่ดูแลผลิตภัณฑ์ด้วยและดูแลพี่น้องชาวสวนด้วยก็อยากจะบอกว่าเวอร์แพนของเรานั้นดีตลอดแล้วก็คุณภาพไม่เคยลดมีแต่ปรับปรุงเพิ่มเติมตลอดและโดยเฉพาะสูตรใหม่เนี่ย เวลาคุณใช้แล้วเนี่ยถ้าขึ้นลูกขึ้นอะไรเนี่ยคุณไม่ต้องไปใส่แคลเซียมโบรอนแล้วนะของเราหนึ่งซองหนึ่งขวดเนี่ยพอ บางคนเกษตรกรบอกอุ้ยแค่นี้มันจะพอไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปแคลเซียมโบรอนเปลืองค่าใช้จ่ายเปล่าๆลดต้นทุนสองซองเนี่ยน้ำพันลิตรอัดลูกอัดต้นอัดกิ่งลงดิน ในเน้นในทรงพุ่มให้มากนิดนึง
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่าหันมาใช้อินทรีย์เถอะครับเพราะว่าเคมีมันไม่ไหวแล้วต่างชาติเขาจะไม่เอาแล้วนะฮะแล้วมันปลอดภัยครับคนฉีดและผู้บริโภคด้วย คนฉีดก็สบายใจ ฉีดยาไม่ค่อยมีกลิ่นเลยธรรมดาถ้าเคมีเนี่ยโอ้โหต้องปิดบ้านแล้วเหม็นหึงเลย ของเราสบายก็อยากฝากนะฮะ สนใจก็ติดต่อได้นะครับป๋าแหลมพร้อมดูแลให้ตลอดนะครับ
และนี่คือพลังใจของการที่มีนวัตกรรมใหม่ๆดีๆอย่างนี้ครับที่สำคัญครับก็มักจะมีผู้เลียนแบบและก็ประสงค์ร้ายต่อเกษตรกร อย่าลืมนะครับเกษตรกรทุกท่านครับ มีทั้งคนที่ประสงค์ดีและประสงค์ร้ายกับการเกษตรเพียงเพื่อผลประโยชน์ตัวเองแต่นี่คือประโยชน์ของเกษตรกรครับเป็นเรื่องหลักสำคัญมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆวันนี้เรามาติดตามผลแล้วก็เป็นที่ชื่นใจโอกาสต่อไปครับเราจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่วันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ